ถ้าหุ่นเท่ากันแยกยากแน่นอน
ไลฟ์สดแล้วน่ะ
บอมจะสวยกว่าแบมนั่งขับปอ
ไลฟ์สดเหรอ
มาเลยเว้ย มาเลยเว้ย
แน่ซอกุ้งนะ
เอียงมากค่ะพี่กุ้ง
ครูมาแล้ว
แกงเอื่อยแล้วหนึ่งอุ้ยหนูไม่ได้แกง
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย โจทย์กูมาแล้วเว้ย
พี่ฟิล์มเป็นยังไงมั่ง สักสองพันหน่อยสิ ยืมก่อน
ถือเลขช่อง เอาได้ค่ะตอนนี้ รับเลยไหม
ฮะ
รับเลยไหม
โอ้ยเอาเอา
สองพันครับ รับเลย
โอ้ยเว้าเล่น
พี่กุ้งมายืมขวาซื้อๆได้บ่
เออ
สวัสดีครับ ผมนี่เราสู่ช่องซับพวกเราบน OFFICIAL
พู้นน่าพู้นน่าป๊าด
อ่าแต่จะคลิปเราวันนี้พี่กุ้งคืออัดคักอัดแน่แท้
จักคลิปแล้วกุ้งมื้อนี้
ห้านาทีสิบสอง
สิบสองคลิป
ห้านาที
คุณน่ะ
ห้านาทีแล้วห้านาทีสิบสอง
สิบสองคลิป พี่เปียกไม่ทำช่อง YouTube เหรอพี่เปียก
ยังครับ อย่าฟ้าวครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ยัง
ไปถ่ายของแม่น่ะ ไปถ่ายของแม่ยายปิยพรน่ะ
ถ่ายยูทูบหนูแม่
เออ
แม่เพิ่นก็ถ่ายดู๋อยู่เดะครับ
แม่น
ก็ถือร้อยหนึ่ง
โอ๊ยบ่แม่นดอกบ่เชื่อดอกว่าถูกร้อยหนึ่งนั่น
แซ่บบอ
หนูกับเพิ่นก็ว่าจังสั่นเนาะหนูก็น้ำเพิ่น
เพิ่นปลาร้อยหนึ่งกับร้อยหนึ่งตามเพิ่นอย่าไปเถียงเพิ่น
พ่อการแชร์ถูกไหมคะ
ของบางอย่างคือ
ถูกแดกค่ะ
ปกติพ่อการมาผ่านเด้
ไม่สามารถพูดได้ใช่ไหม
บ่พลาดอยู่คันมันถูก
หนึ่งร้อยก็คือร้อยแมันบอเออ
งวดที่ห้าที่หกแล้วบ่ถูก
เอาบอกอย่างกระพอกับแม่แน่อิ่มเขาแล้วนะจ้า
เออ
จ้าซื่อๆ
มื้อเช้าหนูก็โทรหา
จ้า ซื่อซื่อ
โอ้คือว่าได้ซ่อมหนักบอคันได้ซ่อมหนักได้กินสปอนเซอร์กันซ่อมบ่หนักก็กินน้ำเปล่า
เอ้า พ่อยุทธเมื่อล่ะตัวนี้ บ่มีปีมีคุยเลยพ่อยุทธนี่เมื่อแล้ว
ฮะ จะนักอยู่ หนักอยู่น้องว่าหนักอยู่เด้อครับ
คลิปนี้ก็ คลิปส่งท้ายละพี่น้องสิกลับละ
น้องว่าซ่อมหนักอยู่
อาบน้ำละ
ม่วนได้เบิ่งแยงเนาะ
น้องว่า
อุ้ยน้ำหอมหอมมากเลยป๊า
นี่ล่ะของสู้ใจหนูก็เลยลองสีดเบิ่ง
ด อืมเอาเงินให้เพิ่นบาทหนึ่งเด้อมันสิผิดกันเด้
มันสิหอมติดกัน
อืมเขาถือเด้
เอาบ่
ฉีดน้ำหอมกันเขาถือ ต้องเอาเงินให้กันบาทหนึ่งเด้
เขาจะเป็นผัวคนเดียวกันเขาว่านะ
เอาอีหลีเด้
บ่เอาดอกบ่เอาบ่
เว้ย
บาทหนึ่งเอาให้เขาบาทหนึ่งเฮ้อ
เอาเอาเอามองนี่ล่ะบอเอามองบอเอาอีเลยบอ
เอา ให้เพิ่นบาทหนึ่งเออ
เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวเกี่ยวเขาถือดิ
เกี่ยว เขาถือได้กับบ่ถือก็ว่างได้
ยังก็ยังกัน
อยากไปอยู่นำซุมื้อเด้ม่วน
นึกแน่ไหน
บ่
ดอก
ใส่
เป็นหยังเว้ยเขาบอกหยอกกันซื้ออันนี้ก็ดี
มาเด้อค่ะ
แม่ลูกบ่เป็นหยัง
เออ
ไอเปียกเอามาสีซ้ำเนี่ย
ก่อนจะเจ้าเห็ดผัวบ่
โอ้ อิ๊วไอ้บอมมันมีแผนนี่หว่า
จังไรเด้อ
บอมให้พ่อสีดน้ำลายสั่น
โอ้ย
พ่ออยากได้หนูหรืออยากได้ฝุ่นค่ะ
โอ้ยพ่อเข้าวัดดีกว่าลูก
โอ้จ้ะ
พ่อขอพึ่งใบบุญลมกาสาอิหยังเกาะ
ล้ม
ลม
กาสาวพัก
ร่มกาสาวพักตร์แล้ว อายุจะหกสิบแล้ว
เดี๋ยวหนูสิส่งเพลแล้วค่ะ
คือจะว่าไปถออ้ายสิไหม
ขออายุตกประมาณ
ไอการ ไปถออ้ายสิไหม
ซื้อต้มมาม่าไปซื้อกินได้เบิร์ดหรอกค่ะ
บ่เป็นหยัง พ่อซื้อไว้เป็นลังแล้ว
ขออายุจักปีค่ะ
เฮ้ยเอ็ดเอ็ดคลิปนี้ก่อน
อีกสิบสองปีก็หกสิบแล้ว
สี่สิบแปด
อืมสิบแปด
ท่านถอดหรอกค่ะยังนุ่มยังแหน่
อยู่นี่อีกจักสองสามปีก็
ยังดูดี
โบกมือลาล่ะ เพราะว่าขามันสิไปบ่ไหวล่ะ
ขึ้นบายบาย
แต่ว่าเตะปากคนได้อยู่เดะ
คือเก่งแท
แรงอยู่นะ
้
โอ้ยน้อจักพู้นไอ้ฟิล์มเลารอตลอดเนาะห่าแดกดาก
ถ่ายสิถ่ายคลิปอืมผู้ใดแต่ว่า
รอขนาดเลย
ถ่ายคลิป
ไปขี้ใส่นาให้แหน่เด้อ
ฮะ
ไปขี้ใส่นาให้แหน่
ฟิล์มบอ
เออ
หู
เอ้าขี้ร้ายติ
มีม
เต้นได้จักฟ้อนได้แล้วบ่
ก็ค้ำเอาอยู่
เออ เดี๋ยวก็ได้
แต่ก็ได้เนาะ
เป็นฤเป็นฤาษีเด้อปีนี้
ไป
พวกเจ้ามาแต่ไสฮะ
สิสิหลังคอมบ่เนี่ย
หลังค่อมแล้วฤาษีฤาษีหล่อเด้
สิรอ
เออพี่น้องฮึฮึฮึสู้สู้จ้า
ใช่
พู้นน่ะ
ถูกแล้ว พี่เหลียว เตะทัดดาว
อะเต้นดูสิแพน
สองหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งปึ๊บสองสองขาชิดเออสองแล้วมือก็ตั้ง เอาใหม่ ไปแปดไป
แต่ต้องอย่างนี้แล้ว
ไม่ เนี่ยคือแปดใช่ไหมแปดปึ๊บหนึ่งสองเนี่ยปึ๊บปึ๊บไปขาหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองไม่คุณไปคุณไปทีละขาสิไป ไป
ก็คิดสิ่งใดบางสิ่งไหนก็หาเงินซื้อเอาเองเพราะว่าให้เขาซื้อให้ก็สิเป็นหยังว่าใหญ่เป็นหยังเนี่ยแต่ว่าแต่เดี๋ยวก็ว่าถืออยู่แหมไม่บ่อยการ
อิหยัง
คิดสิ่งใดบางสิ่งใดก็หาเงินซื้อเอาเด้อ
แม่น ถ้าบ่หวัง บ่หาเงินใช้เอาก็บ่ได้แหล้ว
ไอ้พี่ยอมที่ไหน
โอ้ย
สีนี่แหละเขาขนาดแล้ว
มื้อแลงสิไปต้มมาม่ากินแล้วล่ะ
ร้านนี่แหละเขาขนาดแล้ว
กุ้งมีมาม่ากินบ่
เพียบ
ไปต้มมาม่ากินมื้อแลง
เพียบเพื่อนไอ้กล้าก็มาน้ำข่อย
บ่
มันก็เลยสาบอกล่ำ
ตีสองกว่ากับตีสาม
ล่ำน้ำแม่ปีแจ๊กเสีย
บ่มีแรงมื้อนี้
คลิปบอกคลิปมามาฝากช่องหน่อยไหมมะ
อ๋อไปใส่
ฝากช่องไปแน่
บ่มีแรง
ของหยังจ้า
เลข
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอฟต์มาพูด Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะมีอะไรคลิปดีๆ
เลขกิน
จะมีหัวเด็ดๆให้ดูนะคะ
เลขกินพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอเป็นหยังพอ
อย่า
หวยแดก
คือส่งอ้อยใส่ว่าสิบ่เรียนใส่ว่าสิบ่ซื้อ
ไม่ซื้อนิดเดียวซื้อพันกว่าบาท ไม่ได้ซื้อเยอะ
อันเต้นบ่ค่ะ
ป้า
เอาอีหลีเดะ
พ่อพ่อได้อยู่ค่ะ
เอาหน่อยด้วยนะหน่อยการ
พันกว่าบาท
หนูไทยๆไปน้ำเพลิน
ซื้อหน่อยนั่นน่ะ
อืม
นี่ล่ะ
เป็นเพราะได้หัวซื้อ
แม่น
ป้า
พันประมาณพันเจ็ดพันแปดนี่มั้ง
บ่แม่นเขาเขาเล่นเพราะคือว่าเขา
สวัสดีจ้าลูกสาว
พี่น้องมื้อนี้เพิ่น
ลดจากหลายๆ
จ้าพี่
ส่งเสาสัมพ่อเพิ่น
เห็นไหม
เปียกคุณสวัสดีว่าซั่นสวัสดีลูก
บ่ด่า ปกติเราเหลียวเห็นเนี่ยเราดามแต่ใกล้แล้วเด้นี่
ที่ใดกินหลายๆอ๋อคิดฮอด
พ่อหายได้รุ่นน้ำเขาแน่พ่อเขาได้เออได้ถือกี้กับได้กี้แน่บ่ถือก็แล้วไป
แม่น บ่ ฝัน ฝันสามเก้าเจ็ด
สวัสดีค่ะนอน
ก็เลยซื้อซื้อลบไปลบมา
กินก่อนแล้ว เบี้ย
ตัวละสองร้อยสามร้อยสองร้อย
กินแล้วจ้ากินมาเมื่อกี้
เปียกพี่ชาย
เพื่อนให้แปดหาสามมาวิปัญญาซื้อเอา
ป๊าด
เพราะว่าไปซื้อแปดสาม
มามาถ่ายสดๆให้เบิ่งพี่น้องสดๆมาถึงเลย
กับแปดหา หาสามคุณซื้อ
โอ๊ยอีอืมก็ยังว่าฤาษีหล่อฤาษีหล่อสิมาสู้ชก
ชายฟิล์มไปไหน
แม่มึงหยังเดี๋ยวนี้
คือสิมาเปิดใบแท้
ยางเลาะหลงค่ะจักยางไปใส่
เขาป่วยตั้งแต่
เจ้าของช่องไม่ทำไม่ทำงาน
เขาเว้ากันแล้ว
ปลาบูทองนะ
อือ
เอาไอ้แบมไปใส่อ่ะ
บอกไปเลยพ่อ ว่าเป็นหมอผี
จาก
ปลาบูทอง
ก็กูก็สิปราบมึงก่อนล่ะอีภาคนี่
เอาอีเอื่อยตัวนี้อีเอื่อย
เห็น
หายแล้ว
เห็นอีเบียร์แล้วคันตีนว่ะ
เอา
อีหลี
บ่แม่นเป็นเชื้อราบ่พ่อ
ฮะ
เออ
เป็นขี้กาก
นั่น
หนูนึกว่าเป็นจังกัน
นั่น
มันก็เรามอง
อุ้ยทรงน่าจะแม่นละ
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
นั่น
สวัสดีครับ
ลงคลิปแล้วพี่น้องลงคลิปแล้ว
ใช่ไปใส่น้องยางรอดู